โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะครับผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันในกล่องของวีกันอีกเช่นเคยนะผมก็นะผมก่อนอื่นก็แจ้งทุกคลิปนะผมก็จะได้ทุกคนจะได้ทราบเวลาเนาะเผื่อใครพลาดคลิปอื่นก็จะได้มาฟังคลิปนี้ครับผมคือจูราสสิกเนี่ยถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะผมพี่จะลงทุกวันนะผมก็ทุกคนจะได้ดูด้วยว่าวันนี้มีแพ็คอะไรประมาณนี้ครับผมแต่จะลงเป็นช่วงเช้านะผมก็คือจาก6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงเนี่ยจะเป็นเวลาของจูราสสิกทุกวันเลยนะผมก็รอติดตามกันได้เลยนะผมทุกคนจะได้มาตีแพ็คทันเนาะส่วนอาร์คนะผมพี่ขอไว้เป็นตอนเย็นแล้วกันเนาะจากเที่ยงถึงมืดเลยนะผมถ้า พี่ทำคลิปทันนะ <laughs> ทุกวันนี้ไม่อยากให้ทุกคนรอแล้วครับผมปีใหม่แล้วอยากเปลี่ยนตัวเองนะผมอยากทำเพื่อทุกคนบ้างนะผมเห็นเมื่อก่อนลงคลิปอาทิตย์ละ3คลิปนะผมมันไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> โอเคครับผมทุกคนก็ตามนี้เลยครับผมเรื่องจะแจ้งให้ทราบเดี๋ยววันนี้ครับผมพี่จะมารีวิวการ์ดทองวิบวับนั่นก็คือเจ้าทาโบนะครับผมว้าวตัวนี้เลยนะครับผม ทาโบซอรัสพี่จำไม่ได้ว่าวันนั้นอ่ะพี่ได้มาจากแพ็คอะไรนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดเขาแจกตัวหนึ่งปะทุกคนก็ได้ใช่ไหมตัวหนึ่งนะผมตัวอีกตัวหนึ่งพี่ได้มาจาก JW ปะ จำไม่ได้แล้วหรือว่าไปตีแพ็คอะไรได้หรืออะไรนะผมมันไม่มีอยู่แล้วนะผมเติมซื้อเนาะ ไอเจ้าทาโบเนี่ย โอเคมันมาจากแพ็คไหนวะหรือว่า 35,000 JW ถ้าเราจะหานะผมเราก็หานี่ไงหาได้ในแพ็ค JW 35,000นะผมแต่ก็จะเก็บยากหน่อยนะ JW อ่ะอันนี้แต่เป็นการ์ดทองวิบวับทุกตัวเลยครับผม เป็นไง อย่างสวยครับผม นี่เป็นไง ผมก็ตอนนี้พี่ไม่มี JW พอเนาะเปิดไม่สามารถเปิดได้ดูได้ครับผมเดี๋ยวถ้าวันไหนพี่เปิดแพ็คอะไรด้วย JW พี่ก็จะลงคลิปแล้วกันเนาะลงตลอดครับผมต่อไปนี้มา ไหนๆก็ลงทุกวันละทาโบครับผมวันนี้เป็นตัวที่พี่จะเอาไปออกรบครับผม <laughs> สภาพ เลเวลตอนนี้ไม่สามารถออกรบได้แน่นอนครับผมคือด้วยแพ็คแต่ละอย่างนี่คือจะเอาตัวดั้งด้นถึงเป็นการ์ดทองวิบวับนะเลเวล10ไม่สามารถสู้กับใครได้เลยครับผมนะปัจจุบันนะครับผม โอเคในเมื่อพี่มี2ตัวใช่ไหมวันนี้ทาโบหนูต้องกลายร่างแล้วล่ะลูก ต้องพูฟูมครับผม อัพเลเวลหน่อยโอเคครับผมทุกคน2ตัวแยกร่างรวมเป็น1แล้วครับผมมา เรียบร้อยฮะโอเคครับผมทาโบเลเวล20นะครับผม ขั้น2ว่ะทาโบขั้น2ว่ะ เอาว่ะอย่างน้อยร่างนี้พอจะสูสีได้ไปตีกับแพ็คพวกพ่อหน่อย <laughs> ได้ไปตีกับพวกพี่ๆหน่อยนะหนูนะเดี๋ยวพ่อจะพาไปหวด โอเคครับผม ก็เลเวล11ขึ้นมาสีสันก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปกินอาหารกันลูก Max ของเลเวล20จะอยู่ที่เลือด 1,500 เนาะก็ถือว่ากำลังดีเลยนะการ์ดทองวิบวับอะด้วยความเก่งของมันนะผมก็คือมันจะ damage พุ่งแรงนะผมเห็นไหม900ละ damage ได้ครับผม พอไหวไหมพอไหวดิมา วันนี้ไหวไม่ไหวก็ไม่รู้ยังไม่รู้นะพี่ยังไม่ได้มาเปิดว่ามีแพ็คอะไรนะผมแต่ว่าน่าจะยังเหลือเวลาเนาะตอนนี้ที่พี่อัดนะผม นี่ครับผมก็แพ็คลีกนะทุกคน <laughs> เหลือแค่4 ชั่วโมงครับผมก็ ยังไม่ได้ตีเลยฮะก็ดูแต้มในปามี่ครับผมยังศูนย์อยู่เลยครับผม มันไม่มีเวลาขนาดนั้นนะเอาตรงๆเถอะพี่ <laughs> คือพี่ก็ต้องทำงานด้วยนะครับผมทำคลิปอีกยามันไม่ทันจริงๆครับผมทุกคนโอเค ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมกับคนที่ได้ทาโบนะฮะ โดมิเนเตอร์เลยใช่ไหมโอเคพี่ก็ยังอยู่อันแรกครับผมไม่มีทางได้แต่ขอโทษด้วยครับผมทุกคน พี่ได้มา2 ตัวแล้วว่ะ <laughs> นี่กิ่งไปอีกครับผมพี่ได้มา2 ตัวแล้วว่ะก็นะผมในการที่คนมาขอว่าให้พี่รีวิวเลเวล max ตัวนู้นตัวนี้ขอให้รอกันก่อนนะผมตัวยังไม่ครบเนาะ มาครับผม โอ้โห วันนี้แพ็คที่มีครับผม โอ้โห JW นะผมแพ็คทีเล็ก Gen 2แล้วก็โอ้โหแพ็คท้าย Legendary โหดทุกแพ็คครับพี่บอกเลยวันนี้ตีแพ็คไหนก็ได้ครับผม โอ้โหเดี๋ยวเข้าไปดูตัวให้ครับผม อย่างที่บอกครับพี่จะรีวิวทุกแพ็คแล้วเนาะให้ไม่ได้รีวิวในการตีนะครับผมแค่เปิดเข้ามาดูว่าตัวมันประมาณไหนเนาะ โอเค แล้วก็เป็นแพ็ค Gen 2โหดทุกแพ็คฮะ3แพ็คนี้ครับผมยิ่งแพ็ค JW นี่ปวดตับเลยฮะ <laughs> แพ็ค JW มันจะรู้เยอะเว้ยทุกคนลองเล่นแล้วสังเกตดูครับผม โอเคเอ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ให้ดู legend เลยว่าได้อะไรบ้างซองนะผมเอ้าโหเห็นไหมเฮ้ย legend ถ้าเกิดได้ตกซองนี่มีสิทธิ์ลุ้นการ์ดม่วงนะเว้ยมีสิทธิ์ลุ้นพวก field hybrid แบบหวือหวาเลยนะผมแล้วก็มีการ์ดทองทั่วไปใช่ไหม ได้การ์ดทองชัวร์ครับผมแพ็คนี้เนาะ 100% แต่ตัวก็ อย่างที่ทุกคนเห็นไปครับผม ส่วนแพ็ค Gen 2นี่ก็จะได้ Gen 2 100% นะครับผมโอเคประมาณนี้ โห ดูดอน มาได้ไกลเลยครับผมแต่ว่าแพ็คเนี่ย Gen 2มันตัวกลางมันจะเบาเนาะส่วน JW ครับผมก็จะได้ JW เลยนะครับผมพี่จะรีวิวอย่างนี้ทุกวันนะครับผมทุกคนเนาะ ทุกคนจะได้มาแบบว่าเฮ้ยเลือกตีเอาเลยครับผมอยากได้แพ็คไหนจัดเลยครับผมตัวที่เจอก็จะไม่เจอเท่าพี่นะพี่บอกเลย อันนี้ที่พี่เจอมันก็เพราะว่าไดโนเสาร์พี่มันแบบโหดเยอะแล้วนะผมมาจัดครับผมพี่ขอเลือกแพ็ค JW เนาะเพราะว่าพี่ต้องการ JW ไว้แบบว่าเปิดการ์ดซองนะผมด้วยการถ้าเราไม่เติมเนี่ยเราเติม VIP เนี่ยที่มีคนถามว่าคุ้มไหมพี่ก็บอกว่า มันมีแค่ประสิทธิภาพของมันได้แค่ JW เนี่ยคูณ2แค่นั้นนะผมแค่นั้นเลยจริงๆนะเพราะว่าเปิดซองอ่ะที่มันเปลี่ยนจากการ์ดไอซองเงินเป็นซองทองอ่ะทุก4ชั่วโมงอะไรเนี่ยมันไม่ได้อะไรดีขนาดนั้นเลยพี่ไม่เคยได้การ์ดทองวิบวับจากซองนี้เลยพี่บอกเลย <laughs> ไม่ได้ว่าเกมนะผมแต่มันจริงอ่ะ ได้แค่ JW คูณ2นี่แหละพี่เลยต้องพยายามลงเก็บ JW ไปเปิดเนาะแล้วจะไหวไหมเนี่ย ไปครับผมจัดนะ ตัวประมาณนี้คือเอาจริงๆพี่ชนะธาตุก็ยังไม่ได้แบบ เหมือนไม่จะไม่ชนะมันอะ ต้องคำนวณก่อนนะครับผม ขอบทน้อยลงหน่อยนะฮะรอบแรกนี้เหมือนจะตึงมือครับผมเพราะว่าจริงๆนกที่พี่ได้อะมัน โอ้โหดูดิ โอ้ยไม่ตี หนาวเลยครับผมอย่างนี้พี่ต้องป้องกันด้วยนะฮะ เสียวมากเลยว่ะเดี๋ยว ต้องเปลี่ยนตัวก่อน ป้องกันเลยก็ไม่ได้ ชนะท่าแต่ดูเลือดดิคนละส่วนกันเลยนะผมพี่ต้องตีต้องเยอะกว่าจะล้มมันได้อะ ด้วยเลือดพี่กับเลือดมันตีสะกิดพี่2ทีก็ล้มแล้วครับผม <laughs> ไอเนี่ยไอตัวกระดองเนี่ยพี่เห็นบ่อยมากเลยนะไอไดโนเสาร์ตัวเนี้ยทุกคนมันอะไรผสมกับอะไรครับผม มีอันนี้ถ้าใครรู้บอกได้นะฮะเหมือนพี่จะเคยถามไปแล้วปะ ไอตัวกระดองเนี่ยมันมาบ่อยมากเลยครับผมพี่เจอมันเกือบทุกแพ็คอะจริงๆมันเป็นตัวที่โหดเหรอ AI ถึงเอาลงมาบ่อย โอ้โห5มันเปลี่ยนมา4อย่าตี4นะ โอ้ใจหายแวบ <laughs> โอ้ยใจหายแวบ เดี๋ยว JW มันรู้เยอะอย่างเงี้ยผมมา เอ็มเมื่อเองจะกันตลอดใช่ไหมได้ เองจะกันไปตลอดใช่ไหมได้กันนะรอบเนี้ยเอ้ยเองจะเก็บชาร์จไปตลอดใช่ไหมเก็บนะรอบเนี้ย ตีก็ตี6อะมาถ้าตีก็ต้องตีโอ้โหเปลี่ยนตัวมาตีด้วยมันเหลือ5นะผมตีก็ต้องตี5โอ้โห เฮ้ยเอาจริงดิ แล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมจะไม่โกงไม่กัน AI โอ้โหคุณตี3อ่ะ โอ้โห ร้อนเลยครับผมแล้วเหลือ2ตัวตัวแบบ เขาการ์ดโอ้โห AI ไม่มีการ์ดม่วงฟิลไฮบริดแบบวิบวับ2ตัว โดนต้องเผื่อเสมอใช่ไหมเฮ้ยเล่นกับพวกมันเนี่ย มาครับผม2ตัวเนี่ยให้ไอ้เจ้านกเอี้ยงลูกพี่รับหน้าไปก่อน ถ้าตีขอตี5นะขอโอ้ยตัวเหมือนพี่เลยนี่หว่า โอ้โหตัวเหมือนพี่แต่ดูเลเวลเขาตีโอ้โหตบกิ้งเลยครับผมโอเคครับผมมันเหลือ1ใช่ไหม อ๋อช่วงเวลาตีนี่บ่นน้อยหน่อยนะ <laughs> มันไม่ใช่นะแต่ว่าคือแบบ มันบ่นได้ยากกว่าเจอแบบเนี้ย ยังไงพี่ก็ต้องตีเผื่อไปถ้าไม่ตีเผื่อแล้วมันสวนกลับเนี่ยถ้าตีมันไม่ตายอ่ะ เรียบร้อยเลยนะผม แล้วมันจะไม่กระโดดลงมาตีพี่โอ้โหเลือดพี่ 1,500 เองอ่ะเลือดมัน 5,000 อ่ะ อีกตัว 4,000 ยังไงพี่ก็ต้องกันครับผม แต่ถ้าพี่ไม่ชาร์จเลยพี่ก็กลัวจะ damage ตีไม่ถึงมันว่ะนี่ขนาดสะดุ้ง damage ยังแค่ 1,300 เองครับผม กลัวจะตีไอ้ก๊อกโก้ชูคัสอะไรนั่นไม่ตายตัวท้ายครับผม เฮ้ยตัวนี้ปึ๊บปึ๊บยังไงเราก็ต้องกันว่ะถ้าเกิดมันเหลือไปชาร์จดีเรียบร้อยเลยนะถ้ารอบเนี้ยมันไม่เอามากันมันเอาไปชาร์จเนี่ยเรียบร้อยเลยนะพี่เนี่ย มันจะมีแต้ม5เลยนะโอ้โห โอ้โหโอ้โหตีเผื่อแบบเสียเนี่ยครับผมข้อเสียของการตีเผื่อคือถ้ามันเก็บไปชาร์จแบบเนี้ย โอ้โห AI โอ้โหถ้ามันเก็บนะโอ้โหดีมันตีเสียผม <laughs> เรียบร้อยฮะทุกคน โอ้โหตอนแรกคิดไว้แล้วนะถ้าเกิดเมื่อกี้มันเก็บไว้แบบป้องกันหรือไว้ชาร์จที่แพ้ทันทีเลยนะผม damage ไม่ได้จะถึงแต่ตอนนี้ เก็บไว้ทำไมเก็บไว้ทำไมเอ็หนู โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม ไม่ตึงว่ะวันเนี้ยไม่ใช่ ไม่เบาว่ะวันเนี้ย ไม่เบานะครับผมโอ้โห ดูเดือดุเกินรอบสองครับผม ไอตัวกลางนั่นเหมือนตัวที่มันเลือดเป็นหมื่นตอนนั้นไหมที่พี่เจอ ใช่ไหมแต่วันนี้มันมาแค่เลเวล19โอยังพอดี ไอตัวท้ายเนี่ยพี่จะเอายังไงวะ damage มัน 2,300 เลยนะผม คือถ้าพี่เอาตัวไหนไปแล้วมันเปลี่ยนมาปุ๊บมันเปลี่ยนตัวตัวนกมาใช่ไหมแล้วมันลงมาตีพี่อะ damage เดียวก็แตกแล้วนะผมคือถ้าพี่จะเอากินเนื้อไปอะตัวพี่เห็นไหม ไม่ว่าจะน้ำหรือว่าอะไรอะเนี่ยพืชอย่างเงี้ย damage ก็น้อยกว่ามันนะครับผมไอ้เลือดก็น้อยกว่า damage มันนะครับผม ถ้าพี่เอากินเนื้อไปก็ไม่ได้เจอโกโก้ตบตายเลยครับผม <laughs> อ๋อเอาเคนโทไปรับหน้าก่อนหวังว่ามันจะไม่เปลี่ยนตัวลงมาตีเพราะว่าเราชนะธาตุไอ้นกไงมันไม่น่าจะเปลี่ยนตัวลงมาตีถึงเปลี่ยนตัว damage มันก็ถูก drop นะครับผมเพราะฉะนั้นเอาไปรับหน้าไอ้โกโก้ก่อน อินโด แล้วก็ นี่ไหมทาโบนะได้เวลารีวิวด้วยครับผม ไหวปะเนี่ยทาโบ <laughs> หนูไหวปะเนี่ยหนูเป็นหนึ่งการ์ดทองวิบวับทำไม damage โอ้โหเลือดเบาเกิน ไม่น่าจะมารีวิวในแพ็คได้ครับผม แต่ก็ มันก็ไม่ได้แล้วปะ ไปครับผมจัดนะเอ้า โอ้โห รอบแรกพี่ต้องกันเลยอ่ะ ไม่ได้เลยครับผม จะปล่อยให้ไอ้ก๊อกโก้มันแบบว่าตีมาก่อนนะถ้ามันตีก็ถือว่าโชคดีมากครับผมแต่ ถ้าเกิดมันเก็บไปชาร์จเนี่ยก็หนาหูเหมือนกันครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะตัวกลางมันแบบว่าเป็นไดโนเสาร์กินพืชใช่ไหมยังไงมันก็ ไม่รอดครับผมโดนอินโดตบตายแน่นอนครับผม รอบนี้ไม่ถือว่าตึงมากแต่ก็ตึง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 ครับผม <laughs> เพราะว่ามันมีกอโก้ไงเป็นไดโนเสาร์เนี่ยครึ่งบกครึ่งน้ำครับผมมันก็เลย มันมีสิทธิ์จะจัดการอินโดพี่ได้นะครับผม ยังไงก็ต้องเลี้ยงให้อินโดจัดการกอโก้อะไม่งั้นทาโบไม่มีการอยู่ไม่มีทางอยู่ได้3ตัวครบนะครับผม โอ้โหแล้วมันตีแค่นี้ด้วย ต้องสู้กันไปก่อนครับผมมันทำอะไรไม่ได้จริงๆลองได้พี่ชาร์จตอนเนี้ยคือชาร์จไม่เต็มเลยนะผมชาร์จไม่พอหรอกทาโบไม่สามารถล้ม2ตัวได้นะเพราะว่าเลือดน้อยนะผมโดนตัวไหนสะกิดก็ตายแล้วนะทาโบอ่ะ ทาโบโดน3ตัวเนี้ยตัวไหนก็ได้สะกิดอ่ะ <laughs> 2-2มันจะเก็บไว้ทำไมวะ พี่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยครับผมอย่าว่าแต่เปิดก่อนเลยฮะเก็บชาร์จยังไม่กล้าเก็บเลยอ่ะจริงๆ เก็บเนี่ยเห็นไหมมันก็ได้เก็บชาร์จไปเรื่อยๆเลยอ่ะต้องให้มันตีให้ได้อ่ะต้องให้มันตีให้หมดครับผมได้ <laughs> ได้อย่างนี้เรียบร้อยไปฮะอย่างนี้เราชาร์จได้สบายแล้วครับผมโอ้ หนาอยู่นะตัวรอบนี้ถือว่าตึงๆอยู่นะ แพ็ก JW นี่ตึงกับพี่ตลอดเลยนะผมเจอแพ็ก Legend นั่นยิ่งกว่าอีกนะผมเดี๋ยว Legend โผล่มา โอ้โหมันยังเก็บไว้หนึ่งอีกอะ ตอนเนี้ย main หลักที่อยู่ที่อินโดแล้วนะผมจากที่พี่คำนวณนะ ถ้าเหลือแค่ทาโบตัวเดียวไปสู้กับ2ตัวท้ายนะมันก็เนื้อหนักอยู่หนักนะผมบอกเลยว่าหนักเลยนะผม ยังไงพี่ก็ต้องตีเผื่อมันเหลือไว้หนึ่งมันเหลือไว้หนึ่งครับผมเมื่อกี้คือมันตีไม่หมดอ่ะ แต่ถ้าพี่ ตีเผื่อไปปุ๊บ มันก็จะเหลือชาร์จน้อยขึ้นนะครับผมใช่ไหม มันต้องตัดสินใจแล้วล่ะ ยังไงก็โก้ก็ต้องตายครับผมได้ตัวเนี้ยตัวแรกไม่ตายเนี่ยเรียบร้อยนะผม มันยังเก็บไว้อีกอะ โอ้โห มันยังเก็บไว้อีกแต่จริงๆแล้วก็ถูกแล้วผมที่พี่ล้มมันไปนะคือถ้าพี่ยังแบบว่าตีแบบเผื่อไม่เผื่อเงี้ยแล้วถ้าเกิดมันกันขึ้นมาพี่เสียเปรียบเลยนะผม มายังไงพี่ก็ต้องโอ้โห โอ้โหพอดีครับผมแต่มันก็เหลือไว้ยังไงพี่ก็ต้องเอาพี่อินโดนะผมแบ็คหลังให้ทาโบนะฮะ ไม่งั้นไม่ได้จริงๆว่ะ ไม่งั้นไม่ได้จริงๆครับผม ไปนอนไปนอนปุ๊บ ขมับเขาให้ขมับเขาให้เรียบร้อยฮะอย่างนี้ ไม่ต้องคิดเยอะแล้วครับผม <laughs> ถึงจะเหลือพี่ทาโบตัวเดียวก็เท่านั้นน่ะ นี่ไงสบายแล้วครับผมตอนนี้ก็คือแบบว่าเอ้ยทำไมแพ็คนี้มันเบาจังเลย <laughs> นี่ก่อนหน้านี้ไม่พูดอย่างนี้เลยใช่ไหมดูตึงๆนะในปามี่ฮะโอ้โห7เลยเหรอ อย่าบอกนะจะใช้ท่าไม่ตาย โอ้โหคงแขนจัดครับผม AI โอ้โหหัวด้วยท่าไม่ตายด้วย โอ้โหแขนจัดเลยนะฮะทาโบ เมื่อกี้ AI เขาเหมือนปลดปล่อยว่ะเขาใช้ท่าไม่ตายกับเราว่ะลูกเพราะฉะนั้นทาโบ หนูต้องส่งเสริม ฮึบบรา ฮึบ เงียบ ตับตับเรียบร้อยฮะ โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม ตึงนิดนึงครับผมตึงนิดนึงนี่ พอติดพอดีครับผมโอ้โหแต่ก็ ตึงอยู่นะ JW นะก็นี่ครับผม รอบที่3มาจัดครับผมที่พี่ต้องเล่น JW นะเพราะพี่อยากได้ JW ไปเปิดซองนะผมคือถ้าพี่ไปแบบว่าเก็บ Legendary อะไรเงี้ย ตัวมันจะไม่พอนะผมไม่ใช่เลยหรอกมันจะไม่พอมาตี JW นะผมก็ดูดิ JW มีแต่ตัวแบบเนี้ย สกอร์เปียสเล็ก เอ็งมาแบบเลเวล20เลยนะเราเดี๋ยวนี้ แพ็คไหนอะผมแพ็คไหนที่เอาไดโนเสาร์กินพืชลงมาในแพ็คครับผมพี่บอกเลยว่า แพ้พี่แน่นอนครับผม <laughs> นี่ ปากดีเดอะซีรีส์เข้าอีกแล้วครับผม <laughs> คืออย่าได้เอามาแล้วตัวหนึ่งแบบนี้คือแบบว่าจะอ้าว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับผม เอาเป็น ที่พี่ไม่ใช่อะไรที่พี่คำนวณอยู่นี่พี่ไม่ได้ว่าจะไอ้นี่นะผมคิดยากนะแต่พี่คิดว่าจะเอา ตัวที่เหลือไปตีแพ็ค Legendary ต่อได้ไงวะเพื่อปิดคลิปแล้วพี่จะไปเล่นต่อไงพี่อยากได้ซองไม่ใช่เลยหรอก <laughs> เพราะอะไรนะผมยิ่งคือพี่เก็บปุ๊บพี่ก็จะได้ JW เยอะด้วยเนาะแต่ตัวมันไม่เหลือพอที่จะไปตีแพ็ค Legendary แล้วเนาะแถมมันมี4รอบด้วยครับผม พี่ต้องปั้นตัวให้มันแบบว่าเก่งๆขึ้นอ่ะ อย่างนี้ดีกว่าครับผมไปจัดฮะ พี่ไม่จำเป็นต้องไปเอาพี่โตมาใส่ตอนแรกพี่ก็คิดว่าจะเอาพี่โตมาร่วมทัพด้วยแต่คือทำไมพี่ต้องอ่อยให้ AI ครับผมทุกคนใช่ไหม เออใช่ไหมอ่ะ <laughs> ทำไมพี่ต้องปล่อยอ่อยให้ AI ครับผมทุกคน AI มันยังไม่เคยปาณีพวกเราเลยใช่ไหม โอ้โธ่ ก็มาดิก็มาดิ ให้พี่ไอโคเป็นแบ็คให้น้องๆครับผม3มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยลืมพูดไอตัวนี้อีกแล้วครับผมไอตัวกระดองอีกแล้วครับผม มันมาอีกแล้วมันมาทุกแพ็คเลยเห็นไหมนี่ขนาดแพ็คเดียวมันจะมา2รอบเลย <laughs> เออว่ะไอกระดองไง มันมา2รอบเลยมันมีกระดองที่ข้างหลังด้วย มันไปผสมกับอะไรที่เป็นกระดองแน่เลยโอ้โหเรียบร้อย <laughs> พี่แอโคไปก่อนเพื่อนเลย ไม่เป็นไรครับผม ตราบใดที่เองมีไดโนเสาร์กินพืชอยู่ในเด็ก เองแพ้ค่า 99.999% เว้ย <laughs> นี่โอ้โหโอ้โหอย่างมั่นใจครับผมทุกคน ขมับเขาให้ขมับเขาให้เป็นไง อย่าห้าวกับพี่อย่าห้าวกับพี่หมาผม สกอร์เปียนเล็กนะเจอกันบ่อยเหลือเกินนะเราอ่ะพี่จะมีสิทธิ์ได้มันนี้น่าจะนานอ่ะบอกเลยว่าน่าจะนานครับผม ตัวไม่พออะ <laughs> ตัวมีไม่พอครับผม โอ้ย กดผิดครับผม มาโอ้ยมี6ครับผมมี6ครับผม ตีมา โอ้ยตี6ครับผมเรียบ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ยังเหลือให้อีกเหรอนึกว่าจะเหลือแค่โอ้โหอินโดแรปเตอร์ gen 2แล้วเองเหลือให้พี่แบบนี้ ข้าขอบใจมาก ข้าขอบใจมากเลยสกอร์เปียสไปนอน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  มาแล้วครับผมเบรกมาแต่ไกลเลยนะเราเนี่ยไอ้นี่เป็นไอ้ดาโกเล็กผสมกับเซราทอปป่ะ ผสมกันนะผมแล้วยังไงแล้วยังไงโอ้โหเรียบร้อยไปแล้ว โอเคครับผม โอ้ย ไอ้ลูกพ่อ ทำไมมันเบาจังเลยอ่ะลูก <laughs> นี่ทำไมมันเบาจังเลยล่ะลูกครับผมทุกคน เราไปสุ่ม JW ดีกว่าว่าจะได้เท่าไหร่ครับผม มาปุ๊บเดินมาเลยเฮ้ย เงี่ยมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยฮะ 63,000ว่า damage โอเคก็จบไปในรอบที่3ครับผม ตาบายบือตาดือโบครับผมทุกคนเฮ้ย JW ได้ง่ายขนาดนี้เลยหรือ <laughs> นี่ ครับผมเดี๋ยวรอบหน้าถ้ามี legend เดี๋ยวพี่จะจัด legend ให้ดูเนาะ เปิด1,500 1,500 1,500 โอ้โห700ทำไมเบรกเร็วจังเลยอะรอบเนี้ย โอ้โห700ครับผมทุกคน นี่ครับผมก็เป็นฟังก์ชันของVIP เนาะเราจะได้ JW ครับผมจาก700เป็น 1,400นั่นเองครับผมคูณ2เนาะ เราก็จะได้เอาแพ็คพอเราเก็บได้ 10,000 เมื่อไหร่เราก็เอา 10,000นะไปเปิดการ์ดแบบการ์ด rare ครับผมการ์ดทองวิบวับการ์ดทอง legend ได้นะผม พี่จะใช้เงินเขียวมาตลอดอยู่แล้วนะผมถ้าทุกคนเห็นโอ้ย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 โอ้โหเรียบร้อย1,000ครับผม จะเห็นนะผมทุกรอบที่พี่เล่น JW พี่จะใช้เงินเขียวในการมาเก็บมาเปิดเนาะพี่จะเก็บไว้ได้1,000เก็บไว้ตลอดนะผมรอแพ็ค JW แล้วมันจะได้อย่างนี้ไง นี่พร้อมเปิดซองได้เลยนะเนี่ยพร้อมเปิดซองได้เลยครับผมทุกคน เอาละเอาละโอเคครับผม วันนี้ก็จบไปแบบเบาๆหวิวนะผม <laughs> อย่างที่บอกนะผมพี่ไม่สามารถเล่น2แพ็คได้นะผมหนึ่งด้วยเรื่องของโทรศัพท์ที่มันร้อนแล้วมันจะเด้งออกรัวๆเลยครับผมมันไม่ได้เด้งแบบเด้งทีเดียวออกนะเว้ยมันเด้งแบบรัวๆรัวๆเลยครับผมเข้าปุ๊บออกปั๊บเข้าปุ๊บออกปั๊บเนาะถ้าเครื่องร้อนนะผม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ครับผมเป็นการรีวิวเจ้าทาโบการ์ดทองวิบวับนะผมและตีแพ็ค JW ไปเนาะก็นะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาตีแพ็คอะไรอีกนะผมฝากติดตามกันด้วยครับผมทุกคนสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมไปแล้วบ๊ายบาย